ร่วมถกร่วมซักโดย Isuzu Mu X
เอาละครับกลับมาในช่วงนี้นะครับ
ค่ะ
ยังไม่ง่วงยังไม่หลับนะท่านผู้ชมครับอันนี้สำคัญนะฮะ
ยังค่ะยังค่ะช่วงนี้เขาจะไม่นอนเลยเขารอเรื่องการอ่านจดหมายนี่แหละค่ะ
ใช่ไหมฮะ ชอบมากและสอดคล้องกับช่วงที่เกี่ยวกับการศึกษาเลยนะฮะจากครูบ้านนอกตัวดำอันนี้ชื่อใน Facebook ที่เขียนมาในแฟนเพจยิ่งถกกนกซักนะครับมีคำถามเรียนถามอาจารย์ยิ่งศักดิ์กับคุณกนกนะคะว่าการรณรงค์ให้ครูนุ่งซิ่นนุ่งผ้าถุงมาสอนหนังสือในยุคนี้มันเหมาะสมสมควรแค่ไหนคะคือส่วนตัวเป็นครูนั่นแหละค่ะและปัญหาคือไม่ค่อยจะระมัดระวังเดินเหินทีแทบจะเหยียบชายผ้าตัวเองล้มนี่มันยุค สองพันสิบหก แล้ว ครูรุ่นคุณแม่ที่บังคับรุ่นลูกให้ทำตามแบบไร้เหตุผลนี่เขาควรมีทัศนคติใหม่ๆไหมคะส่วนตัวหนูหนูว่าเอาผ้าไทยสวยๆเก๋ๆมาตัดเป็นชุดทันสมัยน่ารักออกแต่รณรงค์ผ้าถุงผ้าซิ่นงี้เครียดแรงจากครูบ้านนอกตัวดำขอใช้ดำแฝงนี้นะคะกลัวครูป้าดูรายการเดี๋ยวมางอนอีกแล้วถ้าได้เสื้อหนูขอเบอร์ เอ็ม ค่ะรักรายการนี้สุดๆอุ๊ยทำไมอ่ะ
เสื้อไม่ให้ แล้วก็แม่ครูตัวดำนี่ก็ลาออกจากการเป็นครูได้แล้ว
ทำไมอ่ะ
บ้าแล้วเหรอเนี่ยมองวัตถุประสงค์ยังผิดเลยปฏิบัติตัวยังไม่ดูไม่ถูกต้องเลยในองค์กรของการเป็นครูจะเป็นครูคนได้ไง
ตรงไหนตรงไหนคะ
การออก เขาให้ใส่ชุดผ้าซิ่นบ้างให้ผู้ชายใส่ราชประตงประแตนบ้างเขาต้องการอนุรักษ์ความเป็นไทย
ใช่ ใช
แล้วเมื่อทุกคนใส่เหมือนกันเนี่ยดูสินี่สีแดงนี่สีเทามีระเบียบไหม
่ แต่เดี๋ยวเขาเหยียบชายผ้าหัวทิ่ม
ก็อีนี่มันซุ่มซ่ามเอง
ใจเย็น
มันไม่มีความเป็นกุลสตรีอ่ะ
ฮะมันยาว
หัดสิคะจะเป็นครูม้าดีดกะโหลกหรือไงคะเดินนุ่มๆนวลๆไม่เป็นหรือไงชุดไทยผ้าซิ่นทุกอย่างล้วนเป็นความงดงามของความเป็นวัฒนธรรมไทยถ้าครูคนนี้ทำไม่ได้ก็ลาออกไปซะเพราะหล่อนไม่สามารถเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเยาวชนได้
ทำได้ แต่เอาผ้าซิ่นผ้าผ้าผ้าของไทยเนี่ยมาตัดชุดให้มันเป็นดูทันสมัยหน่อยได้ไหม
ให้มาตัดบิกินี่แล้วให้หล่อนใส่เดินหรือไง จะบ้าไม่ได้หรอกค่ะคุณกนกคะเรากำลังต้องการส่งเสริมคำว่าอนุรักษ์วัฒนธรรม
<laughs> อืม อืม
เพราะใส่เสร็จแล้วก็ดูมีความเป็นระเบียบเป็นวินัยถูกต้องไหมคะและสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดเพื่อให้ครูทุกคนและลูกศิษย์ได้มองเห็นเกิดความภาคภูมิใจในสมบัติของชาติ
อ่า อืม
เขาไม่ได้ถามแกว่าสวยหรือไม่สวยใส่ลำบากหรือไม่ลำบากจะแหกจะอ้าแค่ไหนก็ลำบากไปหมดขอโทษนะคะชุดแบบนี้เขาก็ไม่ใส่มาสำหรับแหกขาหรอกค่ะเขาต้อง
อืม อืมต้องเดินแบบ
เรียบร้อยหน่อยทำไมเหรอคะทำตัวให้มันดูสุภาพเรียบร้อยหน่อยสมกับเป็นคนไทยเนี่ยมันลำบากถ้าลำบากมากคุณต้องเปลี่ยนอาชีพค่ะคุณไปเต้นอาโกโก้สิคะชีวิตของเรารีบเร่งก็จริงค่ะทันสมัยก็จริงค่ะแต่ไม่ใช่ทันสมัยและรีบเร่งจนกระทั่งสิ้นชาตินะคะ
อืมอืม อุ้ย
ทำไมฉันพูดคำนี้ผิดเหรอคนเรามันต้องมีความภูมิใจในทรัพย์สมบัติของแผ่นดินสิ
เอาเสื้อไซส์ เอ็ม ให้เขาไปก่อนก็แล้วกัน
เป็นฉันฉันไม่ให้เลยอ่ะ
<laughs> นี่นะฮะให้เขาไปใส่เหอะให้เขาไปใส่
คุณต้องใส่ผ้าซิ่นไหมฉันดูก่อน
อืม
เดินเรียบร้อยแล้วไม่เหยียบชายกระโปรง
อ่าครูบ้านนอกตัวดำนะฮะแต่เราเชื่อว่าโดยพลานุภาพของชุดไทยเนี่ยใส่ไปแล้วเนี่ยมันจะดูแบบสงบลงนะ
เย็นฝากคุณครูตัวดำนะคะค่อยๆคิดค่ะเรากำลังทำตัวอย่างที่ดีให้กับเยาวชนมันไม่ได้หมายความว่าคุณต้องทำตัวอย่างเฉพาะสิ่งที่คุณชอบนะคะความเป็นครูต้องทำได้ทุกอย่างและเป็นสิ่งที่สังคมยอมรับคุณคือครูที่แท้จริงค่ะ
อืม อ่าเออ
โอเคไหมคะ
จบ จบแบบแบบไทยเลยอ่ะ
ค่ะ
<laughs> โอเคงั้นลา
ไม่แรงเลยใช่ไหมคะค่ะซอฟต์มาก
ไม่แรงน่ารักมาก อ่าลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวมาเจอกันนะฮะสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะคุณกนกฉันใส่ชุดไทยทำรายการได้ไหมฉันมีความรู้สึกฉันอยากอนุรักษ์อ่ะ
เข้าสิงแล้วเข้าสิงเข้าสิง
ได้ไหมคะ